รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำไตรมาส หนึ่งถึงสี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยเม็ก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยเม็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานโดยนางเกศรัตน์ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยเม็ก ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยเม็ก บุคลากรสกร.อำเภอห้วยเม็กประกอบไปด้วย นางสาวสุภาวดีมาตรา ครูคศหนึ่ง และบุคลากรจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันสิบเจ็ด คน และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าร้อยหกสิบห้า คน สกร.อำเภอห้วยเม็ก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite on hand และออนไลน์ จัดกิจกรรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษากศน.อำเภอห้วยเม็ก โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนา ห้าสกสดงามตา โครงการพัฒนากศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม และโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สกร.อำเภอห้วยเม็ก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการกศน.ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด โครงการศึกษาดูงานศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาค โครงการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ เอ็น เน็ต โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษา โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ โครงการส่งเสริมเพื่อยกระดับและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ และโครงการอบรมการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สกร.อำเภอห้วยเม็กได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือได้จัดการเรียนการสอนผู้ไม่รู้หนังสือทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร โครงการรู้ทันข่าวและอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตป้องกันโควิด สิบเก้า ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดทำโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดทำโครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน และโครงการรณรงค์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียนวิชาชีพ อาทิ หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรช่างไม้ ช่างไฟฟ้า และหลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบกลุ่มสนใจ อาทิ การทำปลาส้ม การทำน้ำพริกปลาป่น และการทำขนมถั่วตัด ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สกร.อำเภอห้วยเม็ก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ อาทิ หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำปลาร้าบองสมุนไพร และหลักสูตรการปักผ้าด้วยมือ ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สกร.อำเภอห้วยเม็ก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ ได้จัดโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านครอบครัวรักการอ่าน โครงการส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย และโครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาบ้านหนังสือชุมชน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งานนโยบายพิเศษ สกร.อำเภอห้วยเม็กได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ได้จัดทำโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จัดกิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ได้จัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการค้าขาย ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ได้จัดทำโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิตอล กิจกรรมศูนย์ดิจิตอลชุมชน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย รางวัลหนึ่งความภาคภูมิใจ สกร.อำเภอห้วยเม็กได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ สกร.อำเภอห้วยเม็กได้รับรางวัลองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอห้วยเม็ก สำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ มีผลการประเมินการดำเนินงานประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดีเยี่ยม นางสาวสุภาวดีมาตรา ครูคศหนึ่ง ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบในการส่งเสริม สนับสนุนการแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือผ้าพื้นเมืองกาฬสินธุ์และสวมใส่เป็นประจำสม่ำเสมอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุภพงษ์ภูต้องใจ ครูกศนตำบล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่สอง การประกวดนวัตกรรม Innovation ชื่อผลงานนวัตกรรม การสร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ ไลน์แชทบอทวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของนักศึกษากศนตำบลกุดโดน สกลอำเภอห้วยเม็กขอขอบคุณค่ะ